ท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมวอลลุปห้าสองหนึ่งหนึ่งนะครับ และวันนี้จะมาเล่นเกมหลอนอย่างเกม Doors กันนะครับ ดูซิวันนี้จะรอดหรือจะร่วงกันนะครับ ไปดูกันเลย อ๋อนี่ ลุยกันเลยพบกันที่ในแมปนะครับ มากันในแมปแล้วนะครับ มาดูซิว่า วันนี้จะรอดหรือจะร่วงกันนะครับ ต้องไปดูกันเลย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ อยากรู้จังเลยมีอะไร น่าทึ่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวตัดภาพกันที่ในด่านเลยนะครับ ไปลุยกันเลย และก็มากันในด่านแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย และผมก็เพิ่งไปจอยกรุ๊ปมาแล้วก็ได้หัวใจมาหนึ่งหัวใจนะครับ ไปลุยกันเลย เดี๋ยว ทำไมผมมันเป็นอย่างเงี้ย ภาพของผมมันดีน้ำมันไปหรือเปล่า แป๊บนึง เปลี่ยน ไปซื้อของของเจฟ เอ๊ะเปิดเสียงกันดีกว่า ตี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  โอ้ ภาพเริ่มโหลดแล้วนะครับ ไปแล้วก็รอไปดูก่อนที่ภาพโหลดเสร็จกันเลยดีกว่าครับ แล้วตอนนี้ภาพก็โหลดเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ไปด่านต่อไปกันเลย เอ้ย เยอะ ค้างจัง เฮ้ยเปิด เอ่อ โอเค เปิดต่อ เดี๋ยวถ้าผมเปิดสุดล่ะ โอ้ ไม่เอาดีกว่าแหลกมากๆเลยครับ ก็ต้องเป็นแบบนี้ ไปกันต่อเลย อือ เปิด ตู้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เงิน อืดเปิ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 ดประตูเปิดประตู เปิดไปไหนกว่าเจ้าสควีช เปิดประตูสิ ผมตอนก่อนก็เป็นมือ speedrun นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ก็ไม่แล้วครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาฝึกในวันนี้เลยครับว่า ผม ไม่ใช่มือใหม่แต่เป็นมือเก่าแล้วครับ แต่แค่ เปลี่ยนรหัสมาเป็นรหัสอันนี้ครับ เดี๋ยวคราวหน้า เออคราวหน้าเล่นอะไรดี คราวหน้าถ้า อยากให้เล่นแบบอะไรก็ ก็ฝากมาบอกกันด้วยนะครับ โอ้ เจ็ดสิบห้านาที อืม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ พูดไม่ออกอีก อ่ะแล้วขอให้ ทุกคนนะครับ อะไร เออ ไม่มีอะไรหรอกแค่ แค่บอกว่ากดติดตามแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะได้ทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับ โอ้ดูใจละ เดี๋ยวผมจะแยกออกมาเป็นละพาร์ทเพราะว่า เงินผมมันไม่ใช่ดิ ผมอัดคลิปได้ไม่เกินสิบห้านาทีนี่แหละครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับ ให้ผมรอดจาก Ambush ก็พอ Figure แล้วก็ seek แค่นี้แหละ ผมเกลียดสามตัวนี้ แล้วก็ดูด้วย เอาล่ะ โอ้ อย่าลืมคอมเมนต์กันบอกด้วยมาด้วยนะครับ ถ้าผมตายกดหนึ่ง ถ้าผมไม่ตายกดสองนะครับ อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ อู้ สุดยอด สุดยอด ไปกันต่อเลย อุ๊ย เดี๋ยว เออ โอเคได้ละ ไป ลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีของไหม อุ๊ย เย้ ไปเลย ไข ค้างจัง เสียงอะไร เออ เห็นเขามาบอกว่าแบบดออัปเดตยากกว่าเดิม jump scare ก็ ก็แบบ โอ้ แบบมันน่ากลัวกว่าเดิม ผมก็เลยลองเข้ามาดู ผมเกลียดด่านนี้เพราะผมเกลียดสควิช เพราะมันจะบัส ไม่มีนะเก็บไปละ ผมสามารถเกิดได้หนึ่งชีวิตแสดงว่า ถ้าผมตายก็ไม่เป็นไร ถ้าผมเล่นดอเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแยกคลิปแล้วก็เล่นความดันหรือ The Puzzle กันนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น The Puzzle ก็บอกมาได้เลยนะครับอือผมเกลียดอะไรมันเป็นแบบเสียงดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลย สามสองหนึ่งอย่าปสนะทีนี้ก็ปลอดภัยละไปพี่ไม่อ่ะ น่าจะไม่เพื่อเขียนหน่อยเถอะลองเถอะนะอืมไปต่อผมกลัวกระพริบได้แล้วขึ้นมาแอปแอปโอ้โหน่ากลัวเอ้ยได้แบชด้วยเพราะผมเป็นมือใหม่ในนี้แต่ความจริงแล้วผมเป็นมือเก่าผมเคยเล่นมาแล้วผมว่าคุณอัลสเปจะไม่แกล้งผมนะแต่ผมมีตัว L อ่ะเฮ้ยเชี่ยเธอทีนะครับที่พูดคำหยาบนะครับผมสะดุ้งโอ้ยเนาะโอ้ยผมกลัวผมกลัวกลัวมากๆโอ้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับโอ้ขาสั่นไปหมดเลยถ้าผมเปิดกล้องได้นะอยากให้เพื่อนๆดูเลยขาผมสั่นแบบเฮ้ยโอเคไม่มีรู้ขอร้องด้วยไป วิกล่อง กล่อง โอ้ ของดีเต็มไปหมด ห้อง seek แต่ไม่มี seek โอเคไม่มี นี่แน่ อะไรอีก มีสองตัว น่ากลัวน่ากลัว แอป ไปยัง แอป เฮ้ยเทียนอ๋อเพื่อ เพื่อ แต่ยังไม่ใช่เทียนนะครับเพราะเราจะใช้ตอนที่ ที่ ที่สำคัญก็คือตอนที่เก้าสิบ ซีกมาไหนอย่างน้อยไฟก็พริบ ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันคือซีก ของที่ เทปพันแผล เยี่ยม ดีใจไม่อยู่มีมาก โอ้ รวยรวยละทีนี้รวย ใช่หมดไปสิ อ่า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ในการเอาตัวรอดจากซีกนะครับ กับฟิกเกอร์ด้วยนะครับ ไอซ์ รู้เลยไอซ์ ไม่ใช่ เฮ้ยผมเห็นสีม่วง อือ เอาละ ต้องมีเรื่องการสลายสีกันนะ หรือเปล่า ใช่ยังไม่ออก ออกของจริงมาก็มีปัญหา อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาแล้ว วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ไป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  ไม่ นี่แหละสิ่งที่ผมเกลียด ไว้เจอกัน part อีก part นะครับ